เบลล่าราณีเล่นเอฟเฟกต์สุดปัง พร้อมเฉลยคำตอบที่พีคสุดๆ ด้านแฟนคลับแห่เขามากระหน่ำคอมเมนต์กันรัวๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สาวที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกเบอร์ต้นเบลล่า ราณีแคมเปญซึ่งตอนนี้คิวงานของเธอแน่นมากจริงๆ แทบไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยทีเดียว และถ้าใครที่ได้ติดตามในโซเชียลส่วนตัวของเธอนั้น ก็จะเห็นว่าเบลล่ามักจะออกมาโพสต์ภาพน่ารักๆให้แฟนๆ ได้ใจละลายกันอยู่ตลอด อีกทั้งเธอมักจะชอบเล่น TikTok เพื่อเป็นการคลายเครียดอีกด้วย เบลล่าเล่นเอฟเฟกต์คนโสดแต่คำตอบพีคมาก โดยเบลล่าก็ได้ออกมาโพสต์วิดีโอลงบน TikTok ส่วนตัวซึ่งมาในลุคหน้าสดแต่ยังคงความสวยแบบสุดๆ พร้อมกับเล่นเอฟเฟกต์ทำไมถึงโสด กับแคปชั่นที่ว่าเล่นตาม Hang at Home ไพนแต่คำตอบอะ เพราะงานนี้เอฟเฟกต์ที่เธอได้เล่นนั้น ถูกสุ่มจนไปเจอกับคำว่ากินเยอะเกินหลังจากที่ได้คำตอบนี้ เจ้าตัวถึงกับกลั้นขำเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว แต่ยังไงกินเยอะเท่าไหร่ก็ดูไม่อ้วนอยู่ดี เพราะเธอดื่มเบเนฟิตโปรตีนดีๆจากพืชควบคู่กับการออกกำลังกายและแน่นอนว่า กินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ส่วนด้านแฟนคลับที่ได้เห็นคำตอบ ถึงกับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆอาทิน่ารักมากๆๆจ้า น่ารักปุ๊กปิ๊กมาก เอ็นดู 5,555,655 ถึงจะกินเยอะแต่ก็น่ารักกก ขนาดหน้าสดยังน่ารักขนาดนี้ เอ็นดูที่สุดพี่เบลยิ้มน่ารักสดใสมากเลย น่ารักเกิ้ลนนนท์พี่สาวคนสวยน่ารักมากกกอ ถ้าพี่เบลกินเยอะเกินแล้วหนูจะเรียกอะไร เอ็นดูน้องเบลเบลเป็นต้น